สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่อง Kae Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ มาค่ะ เราจะมาทำเมนูนี่นะคะ เขาเรียกว่า ปลาแกะ <laughs> ปลาแกะราดน้ำ น้ำ น้ำปลาพริกอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ หากินได้ในครอบครัวนะคะ กินได้ทั่วไปนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ปลามาสองตัวนะคะ เป็นปลาทับทิมตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ ล้างด้วยเกลือป่นนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็ดปลาให้แห้งนะคะ ใช้ผ้าเนี่ยนะคะ ซับน้ำออกให้แห้งนะคะ เพราะว่าเวลาทอดเนี่ย น้ำมันจะปลามันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ติดกระทะนะคะ ก็คือ เราต้องเช็ดให้ ให้น้ำมันแห้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็บั้งนะคะ ก็ บั้งสามอันก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือใครจะบั้งมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ ให้ บั้งปลานะคะ ประมาณนี้ <laughs> เรียกไม่ถูก นี่นะคะ ตัวใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ ซับซับเอากระดาษซับน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเกลือนะคะ นี่นะคะ ทาให้ทั่วตัวปลานะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่า เราจะ ให้มันปลาแรมปลาแรมนะคะ แล้วก็เพิ่มความกรอบให้กับปลานะคะ โดยใช้เกลือเนี่ย ทาให้ทั่วตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินจริงๆ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทอดปลากันนะคะ นี่นะคะ โดยเติมน้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่ แต่ก็กะเอานะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ ไม่ต้องคน ไม่ต้องจับอะไรเลยนะคะ รอให้ปลาเหลืองกรอบสักนิดนึงนะคะ ปลามันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย พอสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็ ไม่ติดกระทะ แล้วก็กลับปลาได้เลยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ <laughs> นี่นะคะ ฉ่ำเลยค่ะ แบบเหลืองน่ากินค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดให้ ให้มันกรอบนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อมันกรอบนะคะ เพราะว่าเราทาเกลือเนี่ย ปลามันจะกรอบเนี่ยนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ดูสิคะ <laughs> นำเสนอเลยค่ะเพื่อนๆ ปลาแกะ เขาเรียกว่าปลาทับทิมทอดนะคะ แล้วก็แกะ เอามาแกะราดน้ำ น้ำปลาพริกประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ บางคนก็ใช้ปลา ปลานิลนะคะ แต่อันเนี้ย เอ่อ พี่เขาไม่ชอบกินปลานิล เขาก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นปลาทับทิมมาเนี่ยนะคะ โอ้ย ทอดใหม่ร้อนๆดูสิคะ โอ้ย น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ใครสนใจเมนูนี้ไปทำกินกันได้นะคะ ก็รบกวนนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนี่นะคะ นี่นะคะ เราตอนนี้เราก็ทอดสองตัวเสร็จเรียบร้อยค่ะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ร้อนๆเลยค่ะ ดูสิคะ <laughs> มาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ เขาเรียกว่าน้ำปลาพริกนะคะ ก็หั่นพริกซอย แล้วก็กระเทียมซอย หอมซอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหั่นเตรียมไว้ก่อน ใช้เยอะนิดนึง แล้วก็น้ำปลา เราก็เทพริกใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยมะนาวนะคะ นี่นะคะ อืม น่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสชาตินะคะ โดยใส่เกลือไปอีกช้อนหนึ่งนะคะ เพื่อเติมให้มันมีรสหวานนิดนึงนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ใบมะกรูด เพิ่มความหอมนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำปลาพริกของเรา มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเสิร์ฟคู่กับปลาทอดนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ <laughs> น้ำปลาพริกก็น่ากินค่ะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปยกตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาทำการแกะปลานะคะ นี่นะคะ ก็แกะปลาง่ายๆค่ะ แกะแล้วก็มาวางบนข้าวเนี่ยนะคะ พร้อมเสิร์ฟ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องสวยงามมากนะคะเพื่อนๆ กินได้ค่ะ แต่อย่างนี้ก็โอเค แกะ แกะอย่างสวยเลยค่ะ เพื่อนๆ ดูสิคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาราดด้วยน้ำปลาพริกกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว มาค่ะ นี่นะคะ ราดน้ำปลาพริกนะคะ ก็ราดไม่ต้องเยอะค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสจัดหน่อยก็ใส่น้ำปลาไปด้วยนะคะ อันนี้จะราดแต่ เอ่อ พริกกับกระเทียมหอมอะไรเงี้ย โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ เมนูนี้นะคะ แนะนำนะคะ เพื่อนๆไปทำกินกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก็ ไปทำกินกันนะคะ ง่ายๆค่ะ อร่อยๆนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ นี่นะคะ กินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่แวะเวียนกันมาให้กำลังใจกันโดยตลอดนะคะ แวะมาชิมอาหารอร่อยๆดีๆของเรานะคะ มาค่ะ มาได้ตลอดเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ